สวัสดีครับวันนี้ทีมงานตัวพ่อไลฟ์สไตล์สงขลาครับจะพาไปดูของสวยๆงามๆกันบ้างนะครับจะพาไปที่บ้านของคุณดำรงกิจแก้วละเอียดอายุ 68 ปีตั้งอยู่เลขที่ 619/24 ซอยเจริญหมู่ที่ 8 ตำบลพะวง อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นเจ้าของผลงานผีเสื้อที่ทำจากผ้าใยบัวซึ่งเหมือนของจริงมากเลยนะครับและเป็นผลิตภัณฑ์โอทอปของจังหวัดสงขลาไปแล้วและตอนนี้ได้มีการพัฒนารูปแบบเพื่อให้เข้ากับยุคสมัยในช่วงโควิดมีการเพ้นผีเสื้อลงบนแมสผ้าหรือหน้ากากอนามัยและก็กระเป๋ากระจูดครับนี่ครับแบบนี้ครับนี่เป็นกระเป๋ากระจูดครับ มีการเพ้นรูปผีเสื้อดอกไม้ และก็ผีเสื้อเป็นตัวตัว ซึ่งสีสันสวยงาม เหมือนกับผีเสื้อในธรรมชาติเลยนะครับเหมือนกับเอามาสต็อกไว้ บนกระเป๋ายังไงอย่างนั้นครับ ส่วนนี้ก็เป็น แมส ที่มีการเพ้นผีเสื้อลงไปข้างหน้าครับสวยงามเก๋ไก๋ ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ผลงานเหล่านี้นะครับเป็นฝีมือของคุณดำรงกิจ ล้วนๆเลยนะครับ ซึ่งเป็นงานแฮนด์เมดครับนี่ครับ ค่อยๆบรรจงวาดลวดลายของผีเสื้อ ลงบนแมสแบบนี้ครับ ซึ่งเป็น ผีเสื้อ ที่เหมือนกับตามธรรมชาติของแต่ละชนิดครับซ้ายมือนั่นเป็นผีเสื้อเหลืองหนาม ครับ และก็ เอามาวาดเอามาเป็นต้นแบบวาดกันแบบนี้ครับ ค่อยๆบรรจงลงสีลงไป นี่ครับผีเสื้อแหลมหนามแถบกว้างครับ เหมือนไหมครับ ฝีมือดีนะครับ คุณ ดำรงกิจครับ บอกว่าที่มาของการต่อยอดเพ้นผีเสื้อลงบนแมสลงบนกระเป๋ากระจูดนะครับ ก็เป็นตอนที่แกไปออกบูธครับนำผีเสื้อผ้าใยบัวเนี่ยครับไปออกบูธปรากฏว่ามีลูกค้ามาเหมา ไปทั้งหมดเลยครับบูธก็เลยว่างครับแกก็เหลือบไปเห็นข้างๆครับเขาจำหน่ายแมสอยู่และจำหน่ายเสื่อกระจูดครับก็มี ไอเดียเลยครับปิ๊งขึ้นมาเลยครับว่าน่าจะเอามาต่อยอดได้ก็เลยนำ กระเป๋ากระจูดแบบนี้แหละครับมาเพ้น เป็นรูปผีเสื้อ นะครับก็ลองทำดูครับ ก็ได้ผลจริงๆครับสวยงามเก๋ไก๋ไปอีกแบบหนึ่ง ซึ่ง ผู้ที่จะสนใจติดต่อขอชมขอซื้อ ผลิตภัณฑ์นะครับของคุณพี่ ดำรงฤทธิ์นะครับ คุณพี่ดำรงกิจนะครับก็ติดต่อไปได้นะครับที่หมายเลข8โทษครับที่หมายเลข 0858864394 ครับอีกครั้งนะครับ 0858864394 ครับหรือจะพาไปดู ที่ แหล่งผลิตเลยก็ได้นะครับที่บ้านเลขที่ 619/24 ครับซอยเจริญหมู่ที่ 8 ตำบลพะวงอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาครับ ซึ่งจะได้ดูของจริงจะได้ดูฝีมือกันเลยนะครับว่าแต่ละชิ้นงานเนี่ยเป็น แฮนด์เมดตัวเดียวอันเดียวในโลกเลยครับ เดี๋ยวเราไปฟังคุณดำรงกิจครับพูดถึงที่มา ของผลงานเหล่านี้กันครับ
เรามี ไอเดียยังไงครับถึงได้มาทำตรงนี้อะครับ ในส่วนเรื่องกระเป๋ากับไอ้แมส
เริ่มตั้งแต่ ผมไปออกงานวันที่1เดือนนี้แหละ วันที่1ถึงวันที่5งานของ พาณิชย์จังหวัดจัดที่หอประชุมนานาชาติที่มอ.บังเอิญว่าวันแรกวันที่1ที่เอาไปวางของ ก็มีคนเห็นผีเสื้อ คืออัตลักษณ์ของผมก็คือผีเสื้ออยู่แล้ว พอเอากำลังจัดอยู่กำลังจัดบูธอยู่ วันแรกนั้นก็มีคนมาเหมาผีเสื้อตัวเล็กไปหมดเลย นะประมาณ70ตัว ก็เลยทำให้บูธว่าง คราวนี้กลัวจะมีปัญหาเรื่องบูธก็เลย มีข้างๆเขาเอาผ้าแมสมาขาย ด้วย ในงาน แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งด้านหลัง มีกระเป๋ากระจูด ก็เลยมีไอเดียขึ้นมาว่าการที่เรา อยู่ว่างอยู่ เฉพาะมีแต่กรอบอย่างเดียวผีเสื้อเป็นตัวหมด ก็เลย เอาผ้าแมส กับกระเป๋ากระจูดมาก็เริ่มเพ้นผีเสื้อ เริ่มเพ้นในกระเป๋าด้วยและในผ้าแมสด้วย แล้วคนเดินลูกค้าเดินผ่านไปผ่านมาก็มาจ้องดู แล้วก็ถามขายหรือเปล่าก็เลยได้โอกาสครับก็เลย เขาก็สั่ง แล้วเป็นอย่างนี้มาตลอดเลยคนที่ผ่านมาเห็นผมกำลังเพ้นอยู่ ก็เลยสั่งผีเสื้อ
อืม
เป็นวิกฤต <laughs> เป็นโอกาสคือได้มีคนสั่งแล้วดีมือกำลังใจขึ้นมา
อืม
แล้วก็มีไอเดีย ก็สั่ง กระเป๋ากระจูด จากโรงงานมาเลยกันนี้
อืม
พยายามประสานงานเขาติดต่อราคาโรงงานมันเท่าไหร่ นะแล้วก็เราจะขายเพราะว่าช่วงโควิดด้วย คนก็อยากได้ อยากจะซื้อหาแต่ว่า ถ้ามันแพงเกินไปก็ไม่ได้ผมก็พยายามติดต่อ ที่โรงงานที่บ้านที่เขาผลิต นะเขาก็มาส่งให้ ในราคา ต้นทุนพอราคาต้นทุนแล้วก็เพ้นไปทั้งหน้าทั้งหลังเหมือนกระเป๋าเนี่ย เพ้นไป ทั้งหน้าด้านหน้าด้านหลังแล้วขายในราคาปกติคือไม่สูงมากจนเกินไปหลังจากนั้นก็มีคนทยอยสั่ง คนที่เขาเห็นบ้างอะไรบ้างลูกค้าที่เดินผ่านที่สั่งแล้วเขาก็สั่งต่อบอกต่อกัน
อืม อืม
ก็เลยต้อง สั่ง ผ้าแมสนี้มาจากโรงงานเลยแค่นี้นะสั่งมาฟรีเป็นร้อยเขาก็สั่งลูกค้าสั่งก็เป็นร้อยเหมือนกันแต่ไม่ทราบก็ไป ขายต่อหรืออะไรต่อก็แล้วแต่นะแต่ผมก็สั่งมาเป็นร้อย กระเป๋าเหมือนกันกระเป๋านี่ก็เพิ่งส่งมาให้เมื่อ สองรอบแล้ว สองรอบเป็นชุดรถมาส่งถึงบ้านก็
อืม
เราซื้อเขาในราคาต้นทุน การที่ลูกค้าที่จะมาซื้อหาก็ มีปัจจัยที่พอซื้อได้ครับผม
ถ้ามีลูกค้าจะติดต่อยังไงครับ
ติดต่อมาโทรเบอร์โดยตรงเลยคือ 085-886-4394 ครับ
อืม
หรือมาส่วนตัวมาเยี่ยมดูชมผลงานได้